ชื่อบองหลาครับ โอ้ กบไม้อันนั้นหวะ เหม็นปีดแหละเปรตเออ
ชื่อบองหลา
อันนี้
พ่อชื่อพรือ
จุนจุน
แม่
ปากบุก
คนผีได้ตระกูลงูทั้งเพ แล้วน้องบ่าวสบายดีเออ
ใครอะน้องบ่าวผม
ดินเอาอะนะ อยู่ป่ายางเราใบนะ กูป่าปุย ไข่มุกไวกิ้ง ไข่มุกเรือไวกิ้งไว้ใจ ว่าก่อนจับจอกู อัน วังวังมังหัวเธอนะคุยกาจ้ะ นี่ผมมาประกาศข่าว
อันนี้
ครับ
ร้อยนะก็ทานวังเออ
ครับ
พกปืนเรียบร้อยนะ จับอยู่ไหนวังนี้
อยู่ควนมีด
ไม่กลัวเออ กลัวเรากูยกอยู่ในสอบทราย
นู่น แต่กูออกมา สอบทรายลูกขี้จันหมูยกอยู่
นี่
กับกูอยู่มันลิ้นนะ
อ๋อ อยู่ควนมีด
ครับ
ร้อยก็เออ พกปืนเรียบร้อยนะ ไม่ยิงเลยสักนาที
ยิงกับร้อยปืนจะมีลูก
ให้ลูกไปไหน
ลูกก็ไม่รบแหละเหลือกับแม่มันนู่น ก็ปลาเลี้ยงกูนี่ ตอนแต่เราก็ไม่รอดยอมลูกมึง
กูแหลงลูกปืนนี่ ไม่แหลงลูกมึงทีนะ อันนี้ปืนไม่ลูก
ถึงยังลูกก็ยิงไม่ได้เลย
ใช่
ยิงกับไรว่าช่างตัดรูปก็ตัดได้ติดกับหัวปลาอยู่แล้ว ไม่ใช่วีได้กู มันเตรียมตัดมาไม่ใช่ว่าได้วีตีปืนนี้ ถ้าว่าใครอยากตายกันตรงนู้น กูต้องนอนลงยิง แล้วคนที่อยากตายมายืนในตรงบอกปืน
กูลำบากเว้ย
แบ่งอีตายโหง
แล้วยิงไม่ได้
มึงควันกับปลาในท้องหมดแต่บอกละ
ควันปิดเรือของกูก็ติดอยู่ เหมือนกันแล้วของมัน เหนื่อยลุงเจียนเราตัดไม้ติดกันอยู่ นั่นจริงมันจะยิงควันก็ได้ของกู ถ้าใครอยากอีตายกันนวดต้องเอาก้อโหลดเข้ามาในปลาแล้วกูตอกให้ได้
ลำบากกูอย่าตายก็ดึก จัดเวรหน้า อันถึงน้องบ่าวนูแกก็น้องจีนมึง อ๋อ แบ่งเนาะ พอรู้ว่ากูไม่ลูกปืนเนาะ อย่าป้านดันควนมีดเนาะ กูจับไปตุ้งไปก่อนแน่นะ แขกน้องกงน้องมาแต่ไหนไม่รู้ดู อันนี้จริง นี่ไปไหนไม่ทราบ ไปประกาศข่าว ประกาศข่าวเสร็จไหวปนไปตีหม้อสักเดียว
ตีหม้อเลย
โอ้นาย ใช่เล่นปนแล้วเพื่อนเติ้นน่ะ
อย่ามึงอีตีมันล่ะ
กูตีหม้อดู
นั่นแหละมันน่ะเจอหม้อแล้ว
ให้บ่าวนุ่งข้าวกูจริง เราไปตีหม้อด้านนอกดู
อัน พระไม่เหลืองตีหม้อมึงอันนั้นไม่ทำ จริง มันต้องรู้จักเก็บตังค์ พาลูกไปเที่ยวโลตัส
ไม่ไปในห้างงั้นกูกว้างไม่โตไปรู้ป่าใต้เลย ของกูไม่คุ้น พอเข้าไปตึงได้ยินโอเปอเรเตอร์ดังทุกที
ท่านผู้คุณโปรดทราบ ท่านผู้คุณทุกท่านโปรดทราบ ที่ติดตามมานะคะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามีสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ไปติดต่อได้เลยนะคะ ในเคาน์เตอร์ค่ะ
ไม่รู้ไอ้ไร กว่างไม่ใช่โต๊ะ ไปตีหม้อนู่นร้อยว่าเลย พอเดินออกจากห้องเสร็จตรงนั้นนะ พอตีหม้อเสร็จเดินออกจากห้อง เสียงโอเปอเรเตอร์ประกาศทันที
ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบ ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบ ท่านที่ตีหม้อครบ 3,000 บาท กรุณามารับเอดส์ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
ไปแล้ว กูแต่เบรกไม่อยู่แล้ว มันเล่นปน ไปประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์วิทยุก่อน ไปแลก่อนรู้ได้ กี่สถานีวันนี้ แวะปนไปประกาศ โอ้ ดู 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 ไอ้ร้อย สถานีวิทยุฌาปนสถานวัดนาปรือ โอ้ บิน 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 เจ้ารุ่งรุ่งนึกว่าวิทยุ ลงอีไต โอ้ ดู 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 ที่ทำการผู้ใหญ่การ อันเด็กไรจะวิ่งอยู่อะลูก
ผมลูกผู้ใหญ่การ
ลูกผู้ใหญ่ มานี่ก่อนลูก มา มา มาที่พ่อลุงก่อน มา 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 โอ้โห นี่ลูกผู้ใหญ่ โยมันกุดปอบมัน หวัดดีลูก
สวัสดีครับ
ลูกใคร
เดี๋ยว ผู้ใหญ่การพ่อเราเนี่ย
อ๋อ ลูกผู้ใหญ่